ดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำเมนูสุดแสนอร่อย นั่นก็คือ ไข่เจียวกุนเชียงพริกขี้หนูครับ นี่คือสิ่งที่เตรียมไว้นะครับ ผสมแล้วเรียบร้อย มีไข่ไก่ มีกุนเชียง แล้วก็มีพริกขี้หนูครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลา พริกไทยดำ แล้วก็เม็ดพริกไทยดำ พริกไทยขาวนะครับ แต่เราจะเอาไปทอดกันนะครับท่านผู้ชม เดือดแล้ว ได้เวลาลงทอดแล้วครับตอนนี้ก็สุกพอดีทั้งสองด้านแล้วนะครับ แต่เรามาตักใส่จานเอาไปกินกันครับน่ากินไหมครับ ใส่จานเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปรับประทานกันดีกว่าครับ เมนูต่อไปคราวหน้าจะมีอะไร คอยติดตามกันไว้นะครับเพื่อนๆ